เอาอีกแกบูทแคมป์อีกแก
พูดถึงหันหัวไง
อ่า
อ๋อกูเห็นละมี <laughs> มีไปกูหันหัวอีกที
เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย นาเกลือก็ได้
ใช่ ไปนาเกลือ
บอกมีใครทะลึ่งมานาเกลืออีกนะ จับเอาเกลือยัดปากเลย
นั่นน่ะ
บูทแคมป์บูทแคมป์สองตี
สองตี
นาเกลือสองคนมีแค่เราเท่านั้นแหละสองคน
สอง ใช่แต่ไอ้ตรงที่เราจะไปที่แรกอะสองตีโอ้โห ที่โดดลงมาปุ๊บไอ้สัตว์เอ้ย
ทำไม
ลูกซองหลาเลยพังงาดเลยกู
เกลือ เกลือสมชื่อไหมล่ะ เอ้ยวิกเตอร์เอามา
อืม
ของดี
อะไร
ไม่มีพวก scope เล็กๆเลย นี่วิกเตอร์เล็งได้อยู่ท้ายรถเจ๋งตรงนี้แหละ นี่นี่นี่
อืม
นี่ยกซ้ายขวาซ้ายขวาเห็นไหม ลง holo red dot ไม่สร้างไว้บ้างว่าพวกนี้ อ่าเจอพอดีเลย ในซีซั่นก็ได้ holo มา ไปในอ่ะรอด้วยอ่ะ
เนี่ย
อันตรายไหมอะที่นั่น
ไม่
ไปดูกันโอเคเก็บเสียงครบ ที่เหลือก็พวก ยานน้ำ แล้วก็ option เสริม เจอไอ้นี่อีกแล้วเอาไปดักถนนดีกว่า
เขาบอกว่ารีบไปปั๊บเหยียบเอง
อย่าเหยียบดิคุยกันนี่ โอเคเรียบร้อย ดักไปงั้นแหละ <laughs> ต่อให้มันเหยียบ
เผื่อโดน
มันเหยียบยางแตกไปยิงยังไม่สู้ <laughs> ให้มันแบบอะไรวะ
น่า
เรียบร้อย เรียบร้อยมีคนนะ ยอดบูทแคมป์ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ
ใช่
<laughs> ตอนแรกจะบอกว่าไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลยนี่มันโดนทุกทีไม่จำบ้างเลย เออโดนวงไปกันเถอะ
แต่ไอ้วงแดงนี่สิ มึงจะรู้จักกูบ่อยไปไหม
วิ่งวิ่งเดี๋ยวก็พ้นวงแดงอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
ใช่ทำให้ตุยไปก่อนนะนะ แย่ว่ะพี่ รีบไปดีกว่าสาบานไปเยอะซะด้วย <laughs> ผมอยู่บ้านไม้อะตามหลักความเป็นจริงผมไม่น่ารอดอ่ะ
โอ้โหไอ้สัตว์ โอ้จริงๆถ้ามันทิ้งขนาดนี้ปัดปูนก็ไม่รอด
ไหนอะไม่มีเหยื่อมาเหยียบ กับดักน้ำบ้างเลยเหรอ เซ็งว่ะ ไม่เป็นไร ไปหาอันต่อไป <laughs> หา หาเหยื่อคนต่อไป
ฟาร์มอ่าไล่ขอบวงดีกว่า
ใช่เนี่ยผมเริ่มเข้าบ้านตรงนี้แล้วเนี่ยขอบวง วงขยับมาใกล้ขอบบ้านเราอีกแยะ มาหมอบในนี้
นั่นนะ
ผมป้องกันจุดอ่อนนะพี่จุดอ่อนเราคือบันไดขึ้นเรียบร้อย
<laughs> มันกันระเบิดไม่ได้นะ
อย่างน้อยมันก็เป็นคาร์บอนน่ะ ถ้าไม่งั้นเราก็เก็บกลับได้ของพวกนี้
ยิงแป๊บเดียว
ซึ่งก็ไม่เห็นคนยางแตกเดียว มันต้องดักได้สักคันแล้ววะ
ดักไม่มีสิน
สัก สักเกมหนึ่ง
ไม่เหมือนของกูที่เล่นเลยวะ
เออของพี่วันนั้นตั้งปุ๊บไม่นานนะมีเหยื่อมาทันทีเลย
และล่วงด้วย
เออ วงยังไงต่อวง อยู่กับเราหรือไป เฮ้ยเสียงรถบีบแตรว่ะ โอ้โหพี่วิ่งยาวๆหรือจะเอามอไซค์
ไม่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 วิ่ง ไปเลย
ออกขวานะ
ฮะขวา
ออก โอเคขวา จะเล่นขอบใช่ไหม
อืม
นอนเป็นงูได้ถ้างั้น
มีรถมา
รถ แอบก่อน มันดักหน้าแล้วพี่ เต็มตีด้วยมีกิลลี่ด้วย มันไปบ้านข้างริมถนน
<chuckles> ไปปุ๊บก็โดนเลย อืม ไหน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 ไปดูดิไปดูมันดิ
พี่มีเอดับ
ตายหมดยัง
อ่ะเดี๋ยวผมเล่นเอดับดีกว่า นานๆที
เอาเลยเอาเลย เออ
ขอของโหดบ้าง ที่เหลือยกให้เลย
เกาะสาม
ผมขโมยหมวกคาร์บอนมา
เกาะสามคูณสาม <laughs> เกาะสามคูณสามเป๋าสาม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคูณสาม
เดี๋ยวมาเกี่ยวอะไรด้วยวะ ไม่ข้างคลานไหม ภาวนาให้ย่าโหลด ถ้าย่าไม่โหลดเรานี่ <laughs> จบเฮเลยที่จริงที่มาเจอ airdrop ไม่ได้หวังเอา เอ ดับนะหวังไอ้นั่น หวังกิลลี่ <laughs> เอ้ย
โอ้โห
จะดีใจหรือว่าเสียใจดีวะเนี่ย พี่เชาจะอยู่ตรงไหนหินโน่นไม่มีสองก้อนให้เล่น
มึงขยับมาเหอะ
โอเค รวมตัวก็ได้ เลื่อยกลับไป
ทางที่เรามาไม่มีใครหรอก
<laughs> ถ้าถ้าถ้าเกิดมันตามหลังเรามาห่างๆอะ
ก็ดูหลังอยู่ตั้งนานแล้วไม่มี
โอเค
มามามาแล้วมาแล้วมาแล้วหนึ่งตัว
ตรงไหน
ขึ้นมาฝั่งนี้
โอเคเห็นแวบๆละ เลื่อยมาเลื่อยมาละ
นั่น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 ไปแล้ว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 ไปนู่นแล้ว
เห็นอะไรแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ยิงได้ไหมวะไม่ได้ ออกไปโน่นแล้วอะ ออกไปโน่นหรือออกมานี่วะ เฮ้ยรถขึ้นมารถขึ้นมา
มันมาที่บ้านมันมาที่บ้าน ไอ้เหี้ยมาหาเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุด
น็อก ตุยเลย ดีนะเรามีเก็บเสียง
ข้างล่างข้างล่างมาข้างล่างมาข้างล่างมา เห็นยัง
เห็นแล้ว
เข้าบ้านไปแล้วเข้าบ้านไปแล้ว
วง ต้องเคลียร์ข้างล่างอ่ะพี่
เคลียร์ข้างล่างไม่มี option เลย
ผมมีระเบิดลูกหนึ่งอ่ะยกให้เลย ขอนั่งอยู่ข้างบ้านสักคนไหมไม่มี
ไอ้เหี้ยกูยิงโดนไม่ใช่เหรอ มามามาตายแล้วตายแล้วตายแล้ว เฮ้ย
ดีตรงนี้ใต้เนิน
นั่นน่ะวิ่งอยู่
ยิงไม่ได้ ต้นไม้บัง
เนี่ยอยู่ใกล้ๆเลยชิบหาย
ไหนอะ หินเหรอหินมีนะหินมีนะ หินเจอเราแล้วนะ หินระวังหินด้วยหินกำลังมาตลบหลังเราอยู่
ข้างล่างนี่มีนี่ ตรงต้นไม้เนี่ย
ต้นนี้เลยเหรอ
หลังล่างไปอ่ะ
โอเคเราคลานไป ผมเห็นข้างหน้าวิ่งมาอยู่
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้โอ้ยโอ้โหขวามาถึงพอดีเลย
หืม
ที่สองถึงว่าล่ะ
ที่สองไอ้